เป็นเรื่องจริงนะครับ ครับเขาบอกว่าหน้าคนเรามีกี่หน้าครับ ในทางพุทธศาสนามีสามหน้าด้วยกัน หน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกบาปสามหน้า นะครับ แต่วันนี้ก็จะเห็นได้ว่าทุกคนนะ หน้านอกนะครับ ทุกคนก็แต่งหน้าแต่งตามาสวยสดงดงามทีเดียวนะครับ นี่คือหน้านอกบอกความงาม จะเห็นได้ว่านักร้องทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่ เสื้อสีแดงแดงนิดหน้าชิดชมนักนะครับเสื้อสีลายนะครับ งาม อลามตานะครับ เสื้อสีดำนะครับหล่อนะครับหล่อดีนะครับ นะครับ ทุกคนก็ สวยนะครับ เพราะว่าการแต่งกายนี่แหละนะมันจะบ่งบอกถึงลักษณะ นะครับของคนเรานะครับ อาจจะแต่งกายดีหรือไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับ ส่วนหนึ่งก็คือความรู้ของเรานั่นเอง นะครับก็จึงเรียกว่าภูมิรู้ภูมิฐานภูมิธรรมจะต้องมีกันทุกๆคนนะครับ ครับตอนนี้คณะกรรมการของเราก็คงจะเป็นที่หนักอกหนักใจนะครับ เพราะว่า นักร้องแต่ละคนนะครับ ก็ได้แสดงฝีไม้ลายมือนะครับ ได้แสดงโชว์ลีลาท่าทางเก่งกันมากๆเลยนะครับ นี่แหละคือนักร้องในอนาคตนะครับ เป็นศิลปินในอนาคตนะครับ พวกเราทุกคนต้องจำไว้นะครับ นักร้องแต่ละคนล้วนแล้วแต่ ร้องเพลงได้อย่างยอดเยี่ยมได้อย่างดีมากๆเลย นะครับ ตอนนี้ท่านคณะกรรมการก็กำลังจะ รวบรวมคะแนนอยู่นะครับ ก็ขอแจ้งและก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับคุณครูผู้ปกครอง นักร้อง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามารับชมได้ทราบว่าคณะกรรมการของเรา ตัดสินด้วยความ บริสุทธิ์ยุติธรรมและก็โปร่งใส นะครับ กรรมการของเรานะครับล้วนแล้วแต่นะครับมาผ่านมีประสบการณ์มานะครับเป็นนะครับชมรมผู้ นะครับนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยด้วยนะครับ ทุกคนก็ผ่านมาเนื่องจากว่าแต่ละท่านก็มี วงดนตรีเป็นของตนเองก็มีนะครับ พิธีกรของเราก็มีเหมือนกัน นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับ และก็ที่สำคัญช่องทางที่จะรับชมได้นะครับ ก็มีช่อง YouTube ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องร้องเพลงก็คือช่องก้องท้องถิ่นไทยนะครับรับรองว่านักร้องที่เข้าประกวดในวันนี้ต้องมีใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องใหญ่ก็ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตาม หกพัน กว่าคน นะครับ ช่องก้องท้องไทยก็มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพันเก้าร้อย คนนะครับ เป็นช่องร้องเพลงโดยเฉพาะนะครับ ก็จะได้รวบรวมศิลปินหลายรูปแบบนะครับ เข้ามาในช่อง YouTube ของเรา เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเผยแพร่กิจกรรมของเทศบาลเมืองราชบุรี นะครับ ให้สู่สายตาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีและก็ทั่วโลกทีเดียวนะครับ ครับก่อนที่จะประกาศผลก็ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับยังไงก็อย่าลืมในรอบชิงชนะเลิศในรุ่นต่อไปคือรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ในวันที่นะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ ซึ่ง นั่นคงจะเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์และก็รอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม นะครับชิงชนะเลิศ ในรุ่นอายุไม่เกิน หกสิบ ปีครับวันที่ ยี่สิบสาม และก็ชิงชนะเลิศรุ่น หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ ในรุ่น หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไปในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็อย่าลืมมาติดตามเชียร์แล้วก็มาติดตามชมด้วยนะครับและที่สำคัญก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันด้วยกันนั่นก็คือกิจกรรมว่าวนั่นเองนะครับงานประดิษฐ์ว่าวนะครับ ในวันนั้นก็จะมีนะครับพี่น้องประชาชนได้มา โชว์แสดงว่าวกันเรียกว่าชักเอ๋ยชักว่าวชักเข้าให้สบายนะครับ มาดูไว้ชมกันได้นะครับ กิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่เทศบาลเมืองราชบุรีก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับถึงระดับ ระดับประเทศทีเดียวนะครับเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจก็อย่าลืมมาเที่ยวราชบุรีของเรานะกินของราชบุรีเที่ยวของราชบุรี เงินทองไม่รั่วไหลไปไหนนะครับเราก็มาร่วมเชียร์ร่วมชมร่วมร่วมกิจกรรมของเรา นะครับคือวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็จะเป็นการต้อนรับ พี่น้องนะครับนักกีฬาทุกท่านนะครับ ก็จะหลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตกนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมา รวมกันที่นี่นะครับเพื่อที่จะแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเก้านั่นเองนะครับ เสร็จจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติแล้วก็จะเป็นกีฬาอาวุโส นะครับอาวุโส นะครับแห่งชาติครั้งที่สิบหกก็จะจัดตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบก็มาเชียร์มาชมให้กำลังแรงใจกันผู้ปกครองทุกท่านทุกคนก็ ก่อนที่จะไปดูกีฬากันก็มาร่วมกิจกรรมกันเสียก่อนนะครับ ก็สมัครกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณครูผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะครับสมัครได้เลย ในเพลงพระราชนิพนธ์นะครับในวันที่ยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกินสิบห้าสมัครได้เลยนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามนะครับ วันที่ยี่สิบหกรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดรุ่นประชาชนทั่วไป ถึงแม้ว่านะครับท่านบางท่านบางคนอาจจะเออ มาอยู่บนหน้าเวทีกลัวจะเก้อจะเขินนะครับขึ้นบ่อยๆเหมือน เราขึ้นเวทีนะไม่ต้องอายครับไม่ต้องอาย ก็บอกว่าขึ้นต้นไม้ก็ต้องให้ถึงจุดสุดยอด การเดินทางก็ให้ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางการประกวดร้องเพลงก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องให้ถึงเส้นชัยนะครับให้ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางนั่นเองนะครับ อ่าก็เรียกว่า ถ้าหากเรามีความตั้งใจก็เท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง สำหรับที่ผ่านๆมานะครับก็บางท่านบางคนก็ยังคอยให้กำลังแรงใจเขาเรียกว่า เมื่อผิดหวังครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งท้อโปรดจงรอความหวังครั้งต่อไป ชีวิตนี้มีค่านะหญิงชายกำลังใจมีให้กับนักร้องทุกท่านทุกคนเลยนะครับตอนนี้คณะกรรมการของเราก็พร้อมที่จะ ประกาศนะครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญผู้เข้าประกวดบนเวทีได้เลยนะครับ อ่า ครับนักดนตรีของเราก็อย่าลืม อัดคลิปวิดีโอไว้ครับเพื่อที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกเลย นะครับเผยแพร่ไปทั่วโลกนะเชิญครับ เราก็จะได้ ประกาศนะครับผลรางวัล ตอนนี้นะครับก็นะครับ อาเชิญครับนักร้องผู้เข้าประกวดทุกคนเลยนะครับบนเวทีเลยนะครับ ตามลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเริ่มจากด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือ นักร้องทุกคนสวยน่ารักมากครับ นักร้องชายก็หล่อหล่อนะครับนักร้องหญิงก็ น่ารักวัยละอ่อนเนี่ยนะครับนี่เลยเรียกว่าเยาวชนของชาตินะครับ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านั่นเองนะครับผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านั้นก็คือผู้ที่สวหรือสมวัยในวันข้างหน้านั่นเอง อ่าเชิญนะครับตอนนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นไงบ้างครับหายตื่นเต้นหรือยังครับ
หายแล้วค่ะ
หายแล้วนะหายตื่นเต้นหรือยังครับ หายแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วนักร้องทุกคนไม่สะทกสะท้านนะครับเพราะว่าช่วงเสียงแต่ละคนนี่ ลีลาท่าทางแต่ละคนนี่ น่ารักมากๆครับเก่งมากๆเลยนะครับ ครับในช่วงนี้ก็คงจะนะครับ ได้เวลาที่จะประกาศนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ เราก็จะเริ่มนะครับประกาศผล ตั้งแต่นะครับ รองชนะเลิศอันดับสี่นะครับ ผู้ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสี่ ได้แก่